ถามว่าเดาะบอลเป็นไหม เป็นสิ สี่สิบกว่าแล้วเด้เนี่ย อยากฮู้อีกว่าเฮ็ดจั่งใด อืม อ้าว มาสร้างกล้าถาม เพื่อนกับผู้เลือกไผว่าซั่น ก็เลือกผู้แล้วเนาะ ผู้มีบักอร่อย เอ้า ข่อยฝันบ่เนี่ย นึกว่าแม่นนางเต็งอยู่ ไปทางใดก็มีแต่คนอยาก คนอยาก อยู่นี่ก็อยากคือกันตอนนี้เลย อยากกินข้าวแล้ว ชาตินี้เราคงไม่ได้เกิดมาคู่กัน เจอกันชาติหน้าก็แล้วกัน อย่าพกยายนั่นมาด้วยล่ะ สิเข้าวัดกะฮ้อน ถ้าสิเข้านอนกะเหงาเหงา มีผัวมันก็มีความสุขละเนาะ มีผู้เดียวก็ยังมีความสุขส่ำนี้ ถ้ามีอีกจักสี่ห้าคน น่าสิมีความสุขกว่านี้ แม่นบ่ คิดเอาเองเด้ ใหญ่แล้ว ก่อนจะเข้าพรรษา มาหาเราก่อนได้ไหม เป็นผัวให้บ่ได้ อย่ามาเฮ็ดให้นางหวั่นไหวเด้อ